ประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ในขณะนั้นใช่ไหมจำได้ใช่ไหมคะเขาได้ประกาศกฎอัยการศึกอุ้ยเป็นเรื่องกันคืนนั้นเนี่ยนะ ตกกระจายกันใหญ่เลยเนี่ยนะคะคนเกาหลีก็ออกมาประท้วงอะไรกันอย่างมากมายมหาศาลก็เรียกรวมตัวนักการเมืองรวมตัวสสสมาชิกรัฐสภากันมาโหวตสุดท้ายก็ไม่รอดนะคะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างจบภายในคืนนั้นภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นก็กลายเป็นปรากฏการณ์การประกาศกฎอัยการศึกที่ฮือฮากันไปไม่ใช่แค่เฉพาะเกาหลีเท่านั้นฮือฮากันไปก็หลายประเทศที่ติดตามข่าวนี้บ้านเราก็ฮือฮาเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น นะคะที่อยู่ดีๆผู้นำของเขาก็ประกาศกฎอัยการศึกขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อประกาศกฎอัยการศึกไม่สำเร็จเนี่ยนะคะเขาก็ถูกควบคุมตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยข้อหาก่อกบฏแล้วก็ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันมานี้เองเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับการปล่อยตัวจากสถานกักขังจากคำตัดสินของศาลค่ะซึ่งศาลบอกว่ากระบวนการจับกุมตัวเขามิชอบในทางเทคนิคคือเรียกว่าคุณไม่ได้จับตัวเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยตัวเขาไปอันนั้นเป็นเหตุการณ์ล่าสุดแต่ล่าสุดในภายในเดือนนี้จะมีการตัดสินคดีค่ะว่าจะมีการถอดถอน ประธานาธิบดียุนซอกยอนออกจากตำแหน่งนี้หรือไม่ซึ่งอันเนี้ยเขาก็คาดการณ์ว่า ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรอาจจะเกิดเหตุการณ์การจลาจลเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะว่ากรณีของยุนซอกยอนเนี่ยมีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนแล้วก็ฝ่ายที่ต่อต้าน ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจเองเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะคุมเข้มมาตรการต่างๆแล้วก็ฝึกซ้อมรับสถานการณ์หากมันเกิดการ สถานการณ์ที่มันเลวร้ายขึ้นจริงๆอย่างเช่นมีคนไม่พอใจกับผลของการตัดสินของศาลมีการปะทะกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายสนับสนุนแล้วก็ฝ่ายที่ต่อต้านก็ตามเนี่ยนะคะตอนนี้ตำรวจเกาหลีใต้ได้เตรียมระดมกำลังพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีค่ะเพื่อใช้ป้องกันสถานการณ์ความไม่สงบที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีถอดถอนประธานาธิบดียุนซอกยอนนะคะซึ่งคาดว่าน่าจะมีเกิดขึ้นการพิพากษาคดีเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้แล้วก็ได้รับการคาดหมายว่าในวันนั้นเนี่ยจะมีทั้งผู้ที่สนับสนุนแล้วก็ผู้ที่ต่อต้านรวมตัวกันบนท้องถนนในกรุงโซลกันค่ะ โดยผู้ที่สนับสนุนนายยุนเนี่ยนะคะที่เขาคาดการณ์เพราะว่ามันมีประสบการณ์ในอดีตผู้ที่สนับสนุนนายยุนซอกยอนเคยบุกเข้าไปในศาลแขวงกรุงโซลแล้วครั้งหนึ่งค่ะโดยมีการทุบประตูแล้วก็หน้าต่างของศาลหลังจากผู้พิพากษาในศาลได้ขยายเวลาการคุมขังนายยุนออกไปและทางการได้เตือนว่าอาจเกิดความรุนแรงขึ้นในช่วงที่คำตัดสินถอดถอนกำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละค่ะเมื่อมีประสบการณ์แบบนี้ว่าผู้ที่สนับสนุนเขาเนี่ยมีท่าทีที่มีความรุนแรงแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าสมมตินะคะสมมติว่าถ้าคำตัดสินของศาลไม่เป็นคุณต่อคนที่เขาสนับสนุนเนี่ยอาจจะเกิดการจลาจลมีการบุกเข้าไปในพื้นที่ของศาลหรือไม่นะคะโดยปาร์คคยอนซูรักษาการหัวหน้าสำนักงานตำรวจนครบาลกรุงโซลบอกว่า เราจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะกันทั้งในและก็รอบๆศาลรัฐธรรมนูญค่ะ มีการวางแผนที่จะระดมอุปกรณ์ที่มีอยู่ทั้งหมดรวมทั้งเครื่องกีดขวางและกำหนดให้พื้นที่ภายในระยะ 100 เมตรจากศาลรัฐธรรมนูญเป็นเขตปลอดการประท้วงซึ่งเท่ากับเป็นการสร้างสูญญากาศในพื้นที่นั้นโดยเขาบอกว่าจะมีการปกป้องผู้พิพากษาขณะเดียวกันก็ต้องป้องกันกรณีการปะทะกันระหว่างกลุ่มที่ขัดแย้งในประเด็นการถอดถอนนี้ด้วยค่ะโดยตอนนี้ตำรวจกำลังเข้ารับการฝึกฝนเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับการใช้สเปรย์พริกไทยการใช้กระบองตำรวจแล้วก็ยังเสริมด้วยว่าหน่วยงานยังพิจารณาส่งกองกำลังพิเศษตำรวจไปรับมือกับภัยคุกคามจากระเบิดด้วยนะคะมีรายงานที่ว่า ในวันนั้นเนี่ยโรงเรียนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับศาลอาจจะมีการปิดทำการในวันนั้นค่ะโดยไซต์ก่อสร้างแล้วก็ปั๊มน้ำมันใกล้เคียงก็จะถูกปิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเขามีความกังวลค่ะว่าวัสดุที่อาจใช้ในการชุมนุมประท้วงอาจจะถูกนำมาซุกซ่อนไว้ในสถานที่เหล่านี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการหลายอย่าง เหตุการณ์นี้ประเทศไทย <laughs> คือมาเรียนรู้จากประเทศไทยได้เราเคยเกิดลักษณะอะไรแบบนี้อยู่เนี่ยนะคะมีการซุกซ่อนอาวุธมีการออกมาประท้วงมีการทุบทำลายเพราะไม่พอใจกับคำตัดสินอะไรอย่างเงี้ยบ้านเราก็มีแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะต้องมีมาตรการในการที่จะป้องกันอย่างถึงที่สุดนะคะนอกเหนือจากคำตัดสินเรื่องของการถอดถอนแล้วนายยุนยังต้องเผชิญการพิจารณาคดีอาญาในข้อหากบฏจากการประกาศกฎอัยการศึกที่ผ่านมาด้วยทำให้เขาเป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนแรกค่ะที่ต้องขึ้นศาลในคดีอาญาขณะที่ยังอยู่ในตำแหน่งนะคะอย่างไรก็ตามอัยการสูงสุดก็ให้ข้อมูลกับสื่อว่าอัยการจะยังคงดำเนินคดีต่อไปถึงแม้ว่านายยุนจะได้รับการปล่อยตัวจากสถานที่กักขังแล้วก็ตามค่ะ